สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสำนักข่าวไทยทุกๆท่านนะคะ เรื่องเป็นยังไงวันนี้เรามากันตรงเวลาเป๊ะเลยนะคะ เจอกันทุกวันพุธ สี่โมงครึ่งค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็สัปดาห์ที่แล้วนะคะ พุธที่แล้วก็ไม่ได้เจอกันนะ เพราะว่าติดวันหยุด เดือนนี้เป็นเดือนก่อนหน้านี้ใช่ไหม ด้วยเดือนนี้ด้วยเป็นเดือนที่วันหยุดก็ตรงกันกับวันพุธอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับโอ๊ตนะ ถ้าวันหยุดก็จะไม่ได้เจอกันนะคะ แต่วันนี้กลับมาทำการปกติแล้วนะคะ เจอกันวันพุธเรื่องมันเป็นยังไงก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มีประเด็นที่อยากจะมาชวนคุยค่ะ เข้าสู่ฤดูกาล เห็นคุณผู้ชมหลายๆท่านที่อาจจะกำลังเข้ามาเห็นจากภาพหน้าปกเมื่อสักครู่เห็นทุเรียนเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เป็นของโปรดของใครกันบ้างหรือเปล่านะคะ ทุเรียนปีนี้ได้ทานกันไปแล้วกี่พูนะคะ ก็เข้าสู่ฤดูกาลของทุเรียนนะ หลายๆที่ชาวสวนต่างๆก็เริ่มเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นนาทีทองค่ะของชาวสวนทุเรียนที่จะเริ่มทำการขายผลผลิตได้ดีที่สุดเขาก็ว่ากันว่าจะเป็นช่วงนี้นะคะ แต่จริงๆก็ระยะหลังก็เหมือนสามารถเจอกันได้ในตลอดทั้งปีไหมคะ เริ่มปลูกในหลายๆที่ทั่วไทยแล้ว วันนี้ค่ะโอ๊ตก็เลยหยิบยกประเด็นเรื่องของทุเรียนอยากจะมาชวนคุยกันเพราะอะไรคุณผู้ชมมันมีอย่างที่ทราบกันนะคะว่าราชาผลไม้ทุเรียนไทยของเราเนี่ย ต้องบอกว่ายืนหนึ่งในตลาดโลกนะมานานแล้วโดยเฉพาะตลาดจีน คนจีนที่มาเที่ยวไทยคุณผู้ชมหากไปดูตามร้านอย่างตลาดที่เป็นตลาดที่คนจีนมาเยอะๆค่ะ จะมีร้านที่เป็นร้านทุเรียนสดทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน หรือบางทีมีทุเรียนปั่นด้วยนะ คนจีนเนี่ยต่อแถวยาวเลยค่ะ ต้องบอกว่าคนจีนน่ะเขาชอบทุเรียนมาก แล้วตลาดการส่งออกผลไม้อะค่ะ ต้องบอกว่าทุเรียนไทยเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งในใจของคนจีนแล้วก็คนทั่วโลกเลยนะ ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ต่างๆ แต่ว่าทำไมปีนี้ค่ะ อย่างที่ทราบกันว่า อะสภาพอากาศคุณผู้ชมหลายๆที่ก็เริ่มร้อนไม่ใช่เริ่มสิมันร้อนร้อนจัดแล้วก็มีภาวะของแล้งจัดด้วยส่งผลกระทบต่อต้นทุเรียนนะคะส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลจริงๆนะกับเกษตรกรในบางจุดที่อาจจะทำให้ผลผลิตได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะจนล่าสุดคุณผู้ชมมันมีดราม่าซึ่งก็เป็นการถกเถียงกันนะว่าบางคนเขาก็ออกมาเถียงเลยว่าไม่จริงดราม่าเรื่องอะไรหลังจากสำนักข่าวต่างประเทศค่ะเขาก็มีรายงานนะออกมาบอกว่าโหทุเรียนจีนอ่ะจะโดนล้มแชมป์แล้วแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้ตลาดอาเซียนโดยเฉพาะเวียดนามกำลังมาแรงมากๆค่ะคุณผู้ชม เขารายงานว่ายังไงเดี๋ยวโอ๊ตเล่าให้ฟังก่อนนะต้องบอกว่าวันนี้อยากให้ฟังอยู่ด้วยกันจนจบเพราะว่าจะวิเคราะห์อยากจะรู้เลยว่าทุเรียนเวียดนามกับทุเรียนฟิลิปปินส์ที่เขากำลังจะมาแข่งกับเราเนี่ยจุดเด่นเขาจะมาแข่งกับเราได้จริงๆหรอแล้วตอนนี้ความท้าทายใหม่ๆของตลาดทุเรียนไทยอะค่ะคุณผู้ชมที่เราจะต้องปรับตัวเนี่ยในตลาดที่มันเรายืนหนึ่งอยู่ก็จริงใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เวียดนามจ่อมาอย่างนี้แล้วค่ะจ่อชิงส่วนแบ่งการตลาดมาแล้วจะต้องปรับตัวยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโอ๊ตมีนัดพูดคุยกับทางนายกสมาคมทุเรียนไทยด้วยนะคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดใครที่ชอบนะก็ต้องติดตามนะเรื่องของทุเรียนอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันก่อนว่ามันมีดราม่าอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าจากที่สื่อต่างประเทศเขาบอกว่ามาเปิดเผยตัวเลขการนำเข้าทุเรียนสดเขาก็อ้างอิงข้อมูลว่าผ่านด่านโยอี้กวนค่ะหรือว่าด่านมิตรภาพพรมแดนจีนเวียดนามกวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีนเขาบอกว่าเป็นด่านที่มีเป็นด่านบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเขาบอกว่าไตรมาสแรกของปีนี้มีการนำเข้าทุเรียน สี่หมื่นแปดพัน ตันมูลค่าประมาณ เก้าพัน กว่าล้านบาทที่น่าสนใจคือในจำนวนนี้ค่ะ สี่หมื่นแปดพัน เนี่ย สามหมื่นห้าพัน เป็นทุเรียนที่นำเข้าจากเวียดนามไม่ใช่เจ้าตลาดของ เจ้าตลาดโลกอย่างไทยเราเขาบอกว่าเพิ่มขึ้น เป็นแบบเยอะมากๆขณะที่ไทยอ่ะแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันพอมีประเด็นนี้ขึ้นมาก็เป็นที่ถกเถียงเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายๆในส่วนของตลาดส่งออกเขาก็ออกมาเถียงว่าจริงมันยังไม่ใช่ช่วงที่ทุเรียนไทยเราอ่ะมันจะออกเยอะๆเพราะฉะนั้นจะมานับแค่ จำนวนไม่กี่เดือนในไตรมาสแรกจะมาบอกว่าเราแพ้เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวพาไปดูตัวเลข การส่งออกที่ผ่านมาดีกว่าคุณผู้ชมเพราะโอ๊ตไปหาข้อมูลมานะว่าอยากรู้เหมือนกันที่ว่าทุเรียนไทยเรายืนหนึ่งเนี่ยเรายืนหนึ่งมาประมาณไหนนะไม่แน่ใจว่ามันมีภาพไปขึ้นไปได้ใช่ไหมคะพี่อ่าโอเคนี่เลยข้อมูลจากฝ่ายเกษตรประจำสถานสถานกงสุลนะนครกวางโจวคุณผู้ชมเขามีจัดอันดับแล้วก็ทำสถิตินี่เป็นตัวเลขจากศุลกากรจีนนะของปีหกหกนะคะ ก็ต้องบอกแล้วว่า เก้าแสน ตันยังไงก็ต้องเป็นทุเรียนไทยนะคุณผู้ชมอันดับหนึ่งที่นำเข้าไปจีนเยอะเนี่ยหนึ่งคือทุเรียนสองคือมะพร้าวอ่อนค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน กว่าตันอันดับสามคือลำไยนะอ๋อคนจีนเขาชอบลำไยนะคะอันดับสี่มังคุดค่ะก็ต้องกินดับร้อนกับทุเรียนนะและอันดับห้าคือส้มโออ่านี่โอเพิ่งทราบนะหนึ่งส้มโอติดหนึ่งติดท็อปห้าอันดับที่นำเข้าผลไม้สดที่จีนนำเข้าด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้เราจะเน้นทุเรียนที่บอกว่าในปีที่ผ่านมาค่ะ เราสามารถทำสถิติการนำเข้าทุเรียนสดเนี่ย อ่าเนี่ยคุณผู้ชมดูตัวเลขนะเทียบกันเห็นเห็นไปเลยนะเมื่อปีหกหกไทยเราเนี่ยนำเข้าไปจีนนะหมอนทองเรียกได้ว่าทำสถิติเยอะมากนะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน กว่าตันอันดับสองคือเวียดนามในปีที่แล้วเนี่ยเขาก็พยายามมาแย่งชิงนะแต่ก็ทำไปได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวต้องคุยกันว่าพันธุ์เวียดนามเนี่ยเขามีจุดดีจุดเด่นยังไงเดี๋ยวต้องถามจากทางนายกสมาคมค่ะอันดับสามก็จ่อมาเหมือนกันนะเริ่มเริ่มเริ่มมาตีตลาดแล้วนะคะก็คือฟิลิปปินส์ค่ะ สามพันเจ็ดร้อย กว่าตัน ต้องบอกว่าที่เป็น สาม ประเทศนี้คุณผู้ชม เพราะว่าปัจจุบันน่ะจีนอนุญาตให้นำเข้าทุเรียนสดได้จาก สาม ประเทศนี้ก็คือไทยเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์ อันดับหนึ่งแน่นอนก็คือไทยเราเนาะ อันนี้คือที่มาของศุลกากรแห่งชาติจีนค่ะ คุณผู้ชมล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งอันดับหนึ่งเป็นหมอนทองนะคะ ซึ่งก็เป็นราชาผลไม้ เป็นพันธุ์ที่หลายๆคนชื่นชอบนะ ต้องบอกว่าเป็นพันธุ์จริงๆบ้านเราอะถ้ามาทานที่บ้านเราคนจีนเขาก็จะชอบนะ โอ๊ตเคยไปยืนดูนะ เขาก็ไม่ได้ คือหมอนทองด้วยความที่พูมันใหญ่เนาะ มันก็อาจจะมีความมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆในระยะหลังก็เริ่มมีหลายๆพันธุ์มาค่ะ ให้ลองนักท่องเที่ยวได้ลองชิมนะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพูดคุยกับนายกสมาคมเลยดีกว่า มาเจาะลึกประเด็นนี้กันนะคะว่าทุเรียนไทยเรายังยืนหนึ่งในจีนจริงหรือไม่ อยู่กับคุณวุฒิชัยคุณเจตค่ะ นายกสมาคมทุเรียนไทย เดี๋ยวซูมกันเลย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีค่ะ อยู่ในสวนทุเรียนเลยไหมคะ
ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สวนทุเรียนนะครับที่จังหวัดจันทบุรีครับผม
<chuckles> อ่า งั้นไหนๆก็อยู่ในสวนแล้ว ขออนุญาต ปีนี้มันแล้ง เออ หลายๆสวนแล้ง อันนี้ข้อเท็จจริงมันส่งผลกระทบต่อผลผลิตจริงหนอเท็จแค่ไหนคะ
ใช่ครับก็ปีนี้ถือว่าสภาพอากาศค่อนข้างร้อนแห้ง
อืม
กว่าในทุกๆปีที่ผ่านมาครับก็ตอนนี้ก็ผลกระทบไปในทั่วประเทศเลยครับรวมถึงทุเรียนอาเซียนด้วยครับผม
อืม ค่ะ เอ๊ะ ในส่วนของถ้าเป็นข้อมูลจากสมาคมทุเรียนไทยตอนนี้อะค่ะ เมื่อตะกี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะได้ยินโอพูดถึง มันจะมีประเด็นเรื่องของสื่อต่างชาติที่เขารายงานว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเราแพ้ให้เวียดนาม
ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงการส่งออกเป็นยังไงคะ
อืม ครับก็จากข้อมูลเบื้องต้นใช่ครับก็ในช่วงไตรมาสแรกอะครับเอ่อในของประเทศไทยเองในช่วงนั้นในช่วงธันวามกรากุมภาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไทยมีผลผลิตน้อยครับในขณะที่เวียดนามเองยังมีผลผลิตเข้าสู่ประเทศจีนก็ทำให้ตัวเลขการส่งออกตอนในขณะนั้นน่ะตัวเลขของเวียดนามสูงกว่าทางไทยครับผม
อ๋อ อันนี้จริง แต่จริงๆแล้วเมื่อเช้าที่คุยกันพี่วุฒิชัยบอกว่าจะมา
ครับ
รีบด่วนสรุปไม่ได้ เพราะว่าช่วงที่ผลผลิตเราจะส่งออกไปมัน
ใช่
มันเป็นช่วงไหนอะคะ
ครับปริมาณผลผลิตหลักๆของไทยครับในในอดีตที่ผ่านมาครับปริมาณหลักๆอยู่ที่ภาคตะวันออกกับทางภาคใต้ทางจังหวัดชุมพรซึ่งของตะวันออกเองเนี่ยตัวเลขเราจะเริ่มดูในช่วงมีนาเมษาพฤษภา
อืมค่ะ ปีที่แล้วอันนี้ที่ทางตัวเลขของศุลกากรจีนเขาออกมารายงานว่าเราส่งออกไป เก้าแสน กว่าตัน อันนี้ถือว่าตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วถือว่าทำสถิติได้ดีที่สุดเลยไหมคะ
ครับ
เก้าแสนโอ
ใช่ครับตัวเลขก็ก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีครับเพราะว่าเรามีการขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นครับ
้ ค่ะ อืม ขออนุญาตถามถึงเหมือนตอนนี้แน่นอนล่ะตลาดทุเรียนของเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งโดยเฉพาะของจีนใช่ไหมคะ เรานำมาตลอด
ครับ
เรายืนหนึ่งมาตลอด ตอนนี้มันมีความท้าทายใหม่ๆ มันเริ่มมีชาติอาเซียนอย่างโดยเฉพาะเวียดนามฟิลิปปินส์เขาพยายามเข้ามาแบ่งส่วนแบ่งกับเราแล้วมามานานแล้วไหมคะ
อืม ครับผม อ่าใช่ครับตอนนี้ก็เรามีหลายประเทศที่เข้ามาตอนนี้ก็มีประเทศหลักๆก็คือเวียดนามเองครับที่เป็นถือเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาดูเพราะว่าด้วยขนาดของพื้นที่แล้วก็ระยะอ่าระยะทางที่อยู่ใกล้ครับผม
อืม อืม แต่จะบอกว่าจริงๆเวียดนามก็เจอปัญหาภัยแล้งเหมือนกันใช่ไหมคะ จริงๆเรื่องของสภาพพื้นที่ต่างเจออุปสรรคของสภาพภูมิอากาศเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ใช่ครับปีนี้ผมว่า
อ๋อ
ทุกพื้นที่ก็เจอเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนแห้งเหมือนกันหมดเลยครับซึ่งทุเรียนเองอะเป็นไม้ร้อนชื้น
ค่ะอืมค่ะ อา
ทำให้เจริญเติบโตให้ผลผลิตได้ไม่ดีในปีนี้ครับ
ค่ะ นายกคะ ก็คือถ้าพูดถึงจุดแข็งจุดเด่นละกัน จุดเด่นจุดด้อยถ้าเทียบทุเรียนไทย ทุเรียนเวียดนาม ทุเรียนฟิลิปปินส์เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงไหมคะ
อืม
พันธุ์หรือรสรสชาติจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าว่ากันที่หมอนทองไทยกับเวียดนามเนี่ยก็ถามว่าถ้าทุเรียนแก่เหมือนกันเนี่ยคุณภาพก็ไม่ต่างกันแต่ว่าก็จะมีรายละเอียดครับว่าอย่างภาคตะวันออกเนี่ยถือเป็นช่วงที่ผลผลิตที่ทางจีนอ่ะเรียกว่าเฝ้าตั้งตารอเลยเพราะว่าสุกแก่ในช่วงเมษาเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างแห้งทำให้ได้เนื้อรสชาติที่ดีแต่พอสุกในอ่าในช่วงที่ฝนเนี่ยคุณภาพก็จะด้อยลงไปซึ่งทางเวียดนามหรือภาคใต้จะประสบปัญหาเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ
อืม อืม ค่ะ ถ้าพูดถึงอย่างเมื่อกี้ดูในกราฟิกอะค่ะ เขาบอกว่าชนิดสายพันธุ์หลักของเวียดนามคือ R เดี๋ยวนะ
ครับ
อาร์ ไอ หก
อืม
มันคือถ้าเทียบมันมันคือพันธุ์อะไรอะคะ
ครับผม
มันมันเหมือนของไทยไหมเหมือนเวียดเหมือนแบบหมอนทองเหมือนเหมือนพันธุ์เหมือนบ้านเราไหมคะลักษณะ
ครับเอ่อทางเวียดนามครับมีสองสายพันธุ์หลักๆก็คือหมอนทองเหมือนกับเราอีกพันธุ์หนึ่งก็คือ
โอ้
อาร์ ไอ หก ก็คือหลีเสาอันนี้ก็จะมีสองชื่อซึ่งพันธุ์ อาร์ ไอ หก มีจุดเด่นในเรื่องต้นทุนต่ำกว่าครับแล้วก็อ่าตรงเนี้ยก็จะกระทบกับอ่าเบญจพรรณที่เราทำเอาเข้าทำตลาดครับ
อืม เอ๊ะจริงๆอย่างพวกพันธุ์สายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะหมอนทองนกจิบที่ของเราจะเจอในแต่ละภาคที่จะมีจุดเด่นความอร่อยต่างกันนะคะก็คือจริงๆแล้วในอย่างเวียดนามเองด้วยความที่เขาก็เป็นประเทศในอาเซียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ผลผลิตเขาจะเขาจะคล้ายกันมันจะมันจะเหมือนกันได้ไหมคะเรื่องรสชาติหรือยังไงไม่มีทางเหมือนแน่นอนไทยเรามันมีเอกลักษณ์เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่าเหมือนกันได้ไหมครับก็ก็ถามว่าในมุมหนึ่งก็อาจจะเหมือนกันได้ครับขึ้นอยู่กับการจัดการดูแลด้วยครับนอกจากสภาพอากาศ
อืม โอ้ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณวุฒิชัยมองว่าตอนนี้ความท้าทายของเราคือเรื่องเรื่องตอนนี้เรายังยืนหนึ่งอยู่แหละแต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะต้องเราจะต้องเรายังจะต้องทำตัวเราให้ให้ดีขึ้นหรือยังจะต้องพัฒนาส่วนไหนเพราะว่าเวียดนามเขาก็เหมือนกับว่าเรื่องคุณภาพเขาก็พยายามเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับก็ถือว่าวันเนี้ยอ่าทุเรียนเองเนี่ยถือเป็นพืชที่ค่อนข้างมีโอกาสค่อนข้างมากครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยโอกาสนี้ก็พร้อมที่จะผ่านไปถ้าเราไม่ได้พัฒนาตัวให้แข่งขันได้เพราะฉะนั้นถามว่าในมุมเนี้ยวันนี้เองอะเรื่องของคุณภาพ
อืม
ถือเป็นเรื่องแรกที่ที่ที่เราต้องใส่ใจว่าทำยังไงให้ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยติดใจในรสชาติของทุเรียนไทยแล้วต้องการเป็นอันดับแรกครับผม
แต่จริงๆ ถ้าพูดถึงคนจีนเขา ถ้าอันนี้ไม่แน่ใจจะถามตรงได้ไหม ก็คือคนจีนเขาชอบแบบรสชาติของของหมอนทองเราใช่ไหมคะ
ครับได้ครับ
มากกว่าใช่ไหมตอนเนี้ย มันมันมันมีความต่างกันรสชาติมันต่างกันกับพันธุ์อื่นๆของเวียดนามไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า พอ อืมคือข้อได้เปรียบอย่างที่แจ้งเบื้องต้นนะครับอย่างภาคตะวันออกสุกในช่วงเมษาเนี่ยครับเนื้อแห้งก็จะได้รสชาติของทุเรียนหมอนทองที่ดีที่สุดออกมาครับ
อืม อืม
แต่ ของเวียดนามเองถ้าบางทีเก็บในช่วงฝนเนี่ยอาจจะเจออาการไส้ซึมบ้างก็ทำให้รสชาติตรงนั้นน่ะไม่ได้ใช่รสชาติที่ดีที่สุดของหมอนทองครับ
ที่บอกว่าตอนนี้เวียดนามเขาพยายามพัฒนาคุณภาพ
อืม
พอเราพอจะทราบไหมคะว่าเขาพยายามด้านไหนอะคะ
ครับ อ่าขออีกครั้งได้ไหมครับที่ครับสัญญาณ
หมายถึง ตลาดเวียดนามอะค่ะที่เขาพยายามจะมาแย่งชิงเค้กก้อนเนี้ยของเราไป
ครับ
คือเขาพยายามพัฒนาคุณภาพ เขาพัฒนาเขาพยายามพัฒนาคุณภาพในด้านไหนอะคะรสชาติสายพันธุ์หรือจำนวนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ก็ตอนนี้ก็แข่งกันเรื่องของการรักษาคุณภาพตั้งแต่เรื่องของการเก็บเกี่ยวให้ได้คุณภาพจากในสวนไปครับผมนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูแลการผลิตในสวนให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
อืม ค่ะ อืมแล้วอย่างตอนนี้ปัญหาอุปสรรคสำคัญเลยของของสมาคมทุเรียนไทยที่เจอค่ะเกษตรกรที่เจอหรือต้องการยังต้องการการสนับสนุนยังไงไหมคะ
อ่าก็อย่างปีนี้ครับเราก็จะได้เห็นโจทย์ใหม่ขึ้นมาครับก็คือการเปลี่ยนอ่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศความแปรปรวนของสภาพอากาศตรงเนี้ยกระทบในหลายมิติตั้งแต่เรื่องของคุณภาพและปริมาณทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น
อืมมันเจออะไรไหมอุปสรรค ค่ะ อ๋อ
ตรงนี้เองอะครับก็กลายเป็นโจทย์ใหญ่ในอนาคตที่เราจะต้องเร่งพัฒนาองค์ความรู้ครับทำยังไงให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพแล้วก็ต้นต้นต้นทุนต่ำ
อืม ค่ะ
มากพอที่แข่งขันได้ในอนาคตครับ
โอ้ เป็นโจทย์ยากเหมือนกันนะคะคุณวุฒิชัยถ้าในอนาคตเราจะเน้นคุณภาพดีแต่อ่าปริมาณจะลดลงไหมคะถ้าคุณภาพปริมาณราคามันมันมีอะไรที่สวนทางกันไหมคะมันไปด้วยกันได้ไหมคะ
ใช่ครับ อืมถ้าโดยทั่วไปก็อาจจะสวนทางครับเพราะว่าถ้าต้องการคุณภาพดีมันก็ไม่ใช่เรื่องของปริอ่าปริมาณอาจจะต้องเหมาะสมดีกว่าต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมครับแต่นั่นทั้งหมดทั้งมวลก็ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เรากลับมามองว่า
อืม อืม อืม
วันเนี้ยเรามีจุดไหนบ้างที่สามารถพัฒนาเรื่องของการผลิตให้ให้ดีขึ้นด้วยแล้วก็วันนี้มีโจทย์ใหญ่ก็คือเรื่องของน้ำเพราะว่าน้ำถือเป็นหัวใจของการทำเกษตรครับ
ค่ะ อืม
หลายพื้นที่วันนี้เราจะเห็นทุเรียนยืนต้นตายตั้งแต่ยังไม่ให้ผลผลิตเองก็ดีหรือบางแปลงเนี่ยกำลังให้ผลผลิตก็ต้องซื้อน้ำมาแล้ว
ค่ะ อืม
มันกลายเป็นอุปสรรคในอนาคตที่จะผลิตทุเรียนครับผม
เสียงสะท้อนจากบรรดาตัวกลุ่มผู้ประกอบการที่สะท้อนเข้ามาเขาอยากให้ถ้าอันดับหนึ่งเลยตอนนี้อยากให้ช่วยเรื่องอะไรอะคะ
อ่าถ้าฝั่งของเกษตรกรคงจะเป็นเรื่องของโน้ตฮาวในการผลิตครับ
เรื่องน้ำ อ๋อ Know how ค่ะ
ในด้านของผู้ประกอบการเองครับก็มีเรื่องของการควบคุมคุณภาพแล้วก็เรื่องของการพัฒนาเรื่องของเส้นทางขนส่งที่รองรับเพราะว่าปัจจุบันเรามีเส้นทางหลักก็คือทางรถที่เอ่อเมื่อปริมาณขนส่งแตะที่ประมาณสามร้อยตู้ต่อวันเนี่ย ขนส่งทางบกไม่ว่าทางด่านอยู่อีกวนที่ไปทางเวียดนามเองก็ดีหรือทางโมฮานทางลาวเองก็ดีก็เริ่มติดก็ต้องหันไปใช้ทางเรือซึ่งมี
อืมอืม
อ่าความล่าช้ากว่าแล้วก็มีความเสี่ยงที่สินค้าจะเสียหายมากกว่าซึ่งในอนาคตเนี่ยตรงเนี้ยเราเองก็ต้องเร่งพัฒนา เส้นทางการขนส่งให้รองรับปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่างอดีตอ่าปีที่ผ่านมาครับ
อืม ค่ะ
เรามีตัวเลขส่งออกสูงสุดก็คือเก้าร้อยตู้ต่อวันแต่ปี้นี้เราเจอตัวเลขคือหนึ่งพันสองร้อยตู้ต่อวัน
โอ
ถ้าเราระบายสินค้าไม่ทันสินค้าทั้งหมดก็จะคงค้างอยู่ในประเทศ
อ๋อ
ครับ
อ๋อแปลว่าปีนี้แนวโน้มก็คือปริมาณที่จะนำไปส่งออกเนี่ยจริงๆมีมีพร้อมใช่ไหมคะ มีพร้อมมีจำนวนมากพอที่จะรองรับกับตลาดได้ใช่ไหมคะเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะถึงส่งไปจีนไม่ได้ก็จะทำให้ราคาในประเทศถูกลงดีจะได้กินถูกๆอันนี้จริงๆมันคนละคนละคนละส่วนกันใช่ไหมคะที่ขายในประเทศกับส่งออก
ครับก็ยังมี มีครับ
มันเกี่ยวกันไหมคะ
อ่าจริงๆถามว่าก็เป็นส่วนเดียวกันครับเพราะว่า
อา
ผลผลิตที่มีคุณภาพที่อาตามที่ตลาดเวียดอ่าทางจีนต้องการเองก็จะถูกส่งคัดส่งไปทาง ประเทศจีนส่วนที่อยู่ในประเทศไทยก็จะอาจจะมีรูปทรงที่ไม่สวยงามหน่อยแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมครับยังอร่อยเช่นกันครับ
อืม อืม เห็นล่าสุด
ในส่วนนี้ก็ยังอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ มันมีข้อมูลว่าจริงๆราคาทุเรียนเราในในในจีนตอนนี้ค่ะราคาทุเรียนไทยราคาสูงที่สุดถ้าเทียบกับชาติอื่นๆเลย
ครับ
ราคาแพงอ่ะ
ใช่ครับ
เออราคา
แพงกว่าครับ
กิโลหนึ่งลูกหนึ่งก็กิโลหนึ่งเท่าไหร่อะคะที่ว่าแพงของที่จีนเขารับไป
ก็แล้วแต่ความต้องการอ่าจังหวะของตลาดครับเพราะว่าอย่างปีนี้ก็มีช่วงที่สินค้าน้อยๆเนี่ยแตะเป็นพันห้าร้อยหยวนต่อกล่องสิบแปดกิโลครับ
โอ
แต่ว่าช่ว้งนี้ก็อาจจะอยู่ที่พันกว่าแต่ว่าพันพันต้นๆครับอืม
อืมอืมเพราะฉะนั้นในมุมของสมาคมทุเรียนไทยตอนนี้อากาศสภาพอากาศที่ร้อนแรงที่กระทบที่มีข่าวอยู่หลายๆจังหวัดอะค่ะกระทบสวนทุเรียนบางสวนถึงขั้นจะต้องเอ่อไปซื้อน้ำมาลดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีผลต่อการส่งออกใช่ไหมคะ
ครับ อืมอืมเรื่องนี้ค่อนข้างกระทบครับ
มันมันมันมีผลกระทบแหละเออกระทบใช่ไหม
กระทบครับเพราะว่าร้อนแรงส่งในส่งผลในเรื่องของคุณภาพอย่างปีเนี้ยทุเรียนแก่เร็วขึ้นกว่าปกติร้อยวันทำให้ได้แป้งที่อ่ายังไม่เต็มที่ได้รสชาติไม่เต็มที่ครับก็ต้องเร่งสุกแก่ก่อนเพราะว่าสภาพอากาศไม่ดี
อืม ค่ะ แล้วในมุมมองของคุณวุฒิชัยมองว่างั้นปีนี้เราจะโดนล้มแชมป์ไหมคะ
อืมล้มแชมป์ไหมอะครับผมมองว่าภาพรวมก็ยังคุณภาพโดยรวมยังคงดีอยู่ครับ
หรือหรือเวียดนามเขาก็น่าจะ หรือเวียดนามก็น่าจะเจอปัญหาเหมือนเราน่าจะทำมาไม่ได้มากเกินเราไปได้แหละในปีนี้ยังพอ ยังพอยังพอสู้ไหว
ครับ อ่าโดยรวมยังสู้ได้อยู่ครับผม
อืม มองในอนาคตแล้วกันนะคะระยะยาว ถ้าไทยยังอยากจะยืนหนึ่งแบบเนี้ย ยังต้องการเราจะต้องอย่างอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปส่วนหนึ่งแล้วแหละ
ครับ
แต่ถ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อาจจะต้องได้รับการสนับสนุนมากที่สุดคืออะไรคะถ้าเราอยากจะยืนหนึ่งอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ
ครับ อืม
เพราะว่าคู่แข่งเขาก็พยายามมาตีตลาดเราอย่างเงี้ย
ครับถ้าถามว่าอ่ามากที่สุดคงไม่มีครับแต่อยากอ่าอยากจะมองว่า
อืม
อยากเป็นอ่าในอนาคตคงเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนร่วมกันไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนที่มองไปในมิติงานเดียวกันเพื่อขับเคลื่อนร่วมกันในอนาคตครับเพราะอย่างที่เห็นนะครับว่าในอุตสาหกรรมวันนี้เรามีหลายเรื่องเลยที่จะต้องเร่งพัฒนาไม่ว่าเรื่องของตลาดเองก็ดีทำภาพของการตลาดให้ชัดเหมือนกับที่ทางมาเลได้เคยทำกับไว้กับมูซังคิง แต่ว่าวันเนี้ยอ่าเรายังมีหลายพันธุ์ที่ยังยังไม่ได้ทำตลาดเลย ในขณะเดียวกันเส้นทางขนส่งแล้วก็ขั้นตอนการส่งออกตรงเนี้ยก็ต้องปรับตัวรองรับขับขนาดของอุตสาหกรรมที่กำลังโตขึ้นในทุกวันด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการผลิตครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าวันนี้เรายังผลิตแล้วมีต้นทุนสูงสินค้าไม่ได้คุณภาพหรือยังอ่าไม่ได้มาตรฐานยังไม่ได้สูงขึ้นวันเนี้ยมันก็ยากที่จะแข่งขันครับ
อืม เอ๊ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่หมอนทองนี่ อันดับที่ส่งไปอันดับหนึ่งทั้งหมดเป็นหมอนทองหมดเลยเหรอคะ ทุกพันธุ์อื่นจีนเขาไม่เขาไม่นิยมเลย
ใช่ครับ อัน สายพันธุ์หลักวันนี้ก็คือหมอนทองครับแต่ถามว่าในพันธุ์อื่นๆเองตลาดจีนก็สนใจเหมือนกับทางไทยครับเพียงแต่ว่าวันนี้ปริมาณในการส่งออกยังไม่มากพอก็ทำทำให้การทำตลาดตรงนี้ยังไม่ชัดเจนครับ
อืม แต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายของพันธุ์ปัจจุบันที่บ้านเรามีเนี่ย ก็น่าจะมากที่สุดในโลกแล้วไหมคะ หรือเปล่าหรือโอ๊ตคิดไปเอง
อืมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเพราะว่าทางมาเลเองก็มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันครับที่ยังไม่ได้คัดมาทำตลาดทางอินโดก็มีเช่นกันครับ
<laughs> อ๋อ เออโอ๊ตกำลังจะ กำลังจะถามว่าอย่างถ้าประเทศใกล้บ้านเราที่สุดอย่างอย่างมาเลที่พอจะถ้าจะมีศักยภาพในการน่าจะปลูกแข่งได้ แต่ทำไมคือจริงๆมาเลเขาก็ปลูกทุเรียนเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ปลูกเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าทางมาเลเองยังไม่ได้สิทธิ์ในการนำเข้าสินค้าทุเรียนผลสดเข้าสู่ประเทศจีนครับ
เขาส่งออก อ๋อ ให้ส่งไปจีน จีนเขาดูจากอะไรคะพี่วุฒิชัยว่าอย่างอย่างล่าสุดมีสามประเทศเนาะที่อนุญาตให้ทุเรียนเออเขาอนุญาตจากอะไรอ่ะ
อืม ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศกันนะครับเป็นข้อตกลงกันครับ
อื มโอ้เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเขาเกิดดีลกันได้คู่แข่งเราอาจจะมากขึ้นก็ได้ใช่ไหมโอ้
ครับ ก็เร็วๆนี้ทางมาเลเองก็รู้สึกว่าจะนำเข้ามีอ่ากำลังกำลังมีอ่าทำเรื่องนี้ครับที่จะเอามาเอ่อมูซังคิงผลสดเข้าสู่ประเทศจีนครับ
อืม อ่ะก็จะต้องติดตามกันต่อไปแต่ยังไงยืนยันว่าอย่างอย่างที่มีการรายงานจากสื่อต่างประเทศนั้นก็มองว่ามันน่าจะ รีบด่วนสรุปจนเกินไปใช่ไหมคะที่จะบอกว่าเออปีนี้เราแพ้อะ
ใช่ครับ
โอ้มีอืม
ปีนี้อ่าด้วยข้อมูลตรงนั้นเองก็ยังถือไม่มากพอที่จะสรุปประเด็นว่าเราอยู่จุดไหนของตลาดหรืออุตสาหกรรมครับ
ค่ะอีกนิดนึงค่ะอย่างถ้าไม่อย่างอันดับหนึ่งเราส่งออกไปจีนจริงๆมีประเทศอื่นที่เราส่งออกไปอีกไหมคะอันดับสองเป็นอะไรอะคะ
อืม อืมตัวเลขตัวนี้ผมยังยังไม่ได้สรุปให้อะครับแต่ถามว่าโดยตลาดหลักวันนี้ก็คือ
โดยหลักเออ
ผมมองว่าทุเรียนเนี่ยเป็น Asia taste เพราะฉะนั้นตลาดของเราคือจีนฮ่องกงบ้างอ่ามีใกล้ๆเคียงก็อย่างไปเกาหลีบ้างครับหรือว่าไต้หวันแต่ว่าถ้าไปโซนอื่นก็น่าจะอยู่ในกลุ่มของคนเอเชียเช่นกันครับถ้าไปทางยุโรปหรืออเมริกา
อืม ค่ะ
นั้นตลาดตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใหญ่มากครับ
เอ๊ะ จริงๆปัจจุบันเราขยาย คือเหมือนทุเรียนไปที่ไหนก็จะเหมือนจะเจอสวนทุเรียนได้มากขึ้นนะคะ มันก็ช่วยให้ปริมาณ
อืม
หรือว่ามันก็เกี่ยวกับคุณภาพเป็นหลัก เขาภาคตะวันออกก็ยังเป็น
ครับ
เป็น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะส่ง ยัง ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ใช่ไหมคะ ถึงแม้จะกระจายปลูกในพื้นที่ต่างๆ ก็จะเป็นการบริโภคภายในประเทศมากกว่า มันไม่ได้ส่งผลต่อจำนวนทำให้เราแบบเยอะขึ้น
เอ่อ ถามว่าวันนี้ทุเรียนที่ขยายทั่วไทยครับก็จะมีถามว่าอ่าตลาดจีนยังรองรับได้อยู่ครับยังสามารถส่งเข้าสู่จีนได้อีกมากครับแต่ว่าขณะเดียวกันวันนี้เราได้เห็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเป็น
อืม
key point เลยก็คือเรื่องของน้ำเพราะว่าทุเรียนปลูกที่ไหนก็ได้ครับแต่การที่จะ
อ๋อ อืม
ปลูกแล้วได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยน้ำวันนี้ถือเป็นปัจจัยหลักเลยเพราะว่าถ้าน้ำไม่เพียงพอก็ไม่สามารถให้ผลผลิตได้ครับ
อืม อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่วุฒิชัยบอกย้ำสองประเด็นแล้วเหมือนเรื่องน้ำสำคัญที่สุด ถ้าอย่างน้อยถ้ามันร้อนมาก ถ้า ถ้ามีน้ำก็ยังพอ ยังพอสู้ไหวใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างตอนนี้ที่สวนนี่ก็คือสวนของพี่วุฒิชัยเอง
ใช่ครับ
อันนี้ส่งออกเหมือนกันไหมคะ
ก็หลักเราผลิตเพื่อการส่งออกเช่นกันนะใช่ครับ
ส่งไปแล้วไหมคะ รอบนี้ส่งไปยังคะ
ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับของของสวนครับ
อืม หลักๆก็ถ้าส่งออกที่บอกดีที่สุดภาคตะวันออกก็จันทบุรี มีจังหวัดอะไรอีกอะคะ
ครับ ก็หลักๆจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดระยองครับที่เป็นถือว่าเป็นพื้นที่หลักๆครับ
อืม เห็นหลังๆเหมือนทางรัฐมนตรีพาณิชย์เขาช่วยเปิดตลาด อันนี้ช่วยได้ไหมคะ <chuckles> เห็นเขาไปคุยไป
ก็
ไป ไปกวางโจวไป
อันนี้ไม่
<chuckles> ช่วยช่วยได้เยอะไหมคะ
ครับ ไม่อันนี้ต้องถามผู้ประกอบการครับผมยังสรุปตัวเลขไม่ได้ครับผม
ก็รอดูตัวเลขปีนี้เนาะ แต่ก็ยังยืนยันว่ายังไงปีนี้เราก็ยังน่าจะยังยืนหนึ่งอยู่นะ
ครับ
พี่วิชัย
ใช่ครับวันนี้เรายังยืนหนึ่งอยู่ครับแต่พรุ่งนี้เราต้องรักษาครับ
ฟันธง โอเค โอเค จบดีค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ประเด็นดีมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับครับผม
คุณวุฒิค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ
คุณวุฒิชัย คุณเจนค่ะ นายกสมาคมทุเรียนไทย เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ดีนะคุณผู้ชมว่าวันนี้เรายังยืนหนึ่งอยู่ แต่อนาคตก็ต้องเตรียมตัวให้ดีก็ไม่แน่นะคะ อย่างที่บอกว่าที่มันมีตอนนี้จีนเขาอนุญาตให้นำเข้าทุเรียนสดแค่สามประเทศก็คือไทยเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ แต่เพียงปีแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้ส่วนแบ่งไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เวียดนาม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ที่พี่วุฒิชัยบอกค่ะ เวียดนามเขาก็ถึงแม้ว่าสภาพอากาศเขาจะเจอเหมือนร้อนเหมือนเราแต่เหมือนเขาก็อาจจะได้ผลผลิตน้อยแหละ ยังมีพื้นที่ไม่ได้มากเท่า แต่ว่าก็เขาพยายามเน้นเรื่องคุณภาพ ประเด็นเรื่องของคุณภาพเนี่ยก็จะเป็นอีกประเด็นนึงที่ในอนาคตก็เราน่าจะต้องรักษาแล้วก็พยายามแข่งขัน เพราะเราอาจจะได้ได้เปรียบเรื่องของพื้นที่เรื่องของปริมาณด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญโอ้ว่ายังไงรสชาตินะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเอเชียเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าใครเคยได้ชิมทุเรียนที่มันแบบแท้ๆ หรือทุเรียนนนท์ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นนทบุรีที่แพงๆลูกละหลายหมื่น หรือทุเรียนหมอนทองที่มาจากภาคตะวันออกที่ มันมีเรื่องของดินเรื่องของอะไรที่เป็นเอกลักษณ์มันทำให้รสชาติเป็นที่ติดใจของนักท่องเที่ยวจีนนะที่มาเมื่อไหร่ยังไงเขาก็ต้องแบบอยากจะมาชิมหรือหลายๆคนมาเที่ยวไทยยังไงก็ต้องมาชิมทุเรียนไทยนะคะแต่ก็ ก็ยังยืนหนึ่งแต่ก็ยังคงต้องรักษาไว้อนาคตก็อาจจะมีใครมาล้มแชมป์ได้ก็เป็นได้เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่าอย่างมาเลที่ใกล้เราคุณผู้ชมเขาก็มีโอกาสถ้าอนาคตเขามีการพูดคุยเรื่องธุรกิจกันได้เขาอาจจะเปิดตลาดได้สายพันธุ์มันก็อาจจะใกล้เคียงกันนะคะอ่ะก็อย่างน้อยยืนยันได้ว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าปีนี้เราโดนล้มแชมป์แล้วนี้ไม่จริงนะคะพี่วุฒิชัยนายกสมาคมยืนยันบอกว่ารอดูตัวเลขไปยาวๆแล้วยืนมั่นใจว่ายังไงปีนี้เราก็ยังคงเป็นที่หนึ่งอยู่นะคะแต่ที่สำคัญคือปีนี้ใครได้ทาน ทุเรียนแล้วบ้างไหมคะไปที่สวนไหนกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวโอ๊ตมาลองอ่านตามดูนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะจะมีเรื่องอะไรอยากให้ผู้ชมรอติดตามนะคะสี่โมงครึ่งสวัสดีค่ะ